ของลอกเลียนแบบออกมาเยอะมากนะคะตอนนี้ดังนั้นซื้อในราคาบริษัทกำหนดเท่านั้นและตัวแทนจำหน่ายที่ขายตามเรทราคาที่บริษัทกำหนดเท่านั้นนะคะเพราะว่าตรวจสอบได้นะคะใครเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องนะคะดังนั้นหน้าเราอย่าเสี่ยงนะคะกับของที่ถูกนะคะถ้าคุณซื้อของถูกแล้ว คุณก็ต้องยอมรับว่าคุณอาจจะได้ของปลอมไปใช้หน้าคุณอาจจะพังได้นะคะดังนั้นเราบอกแล้วนะเราเตือนแล้วนะคะถ้าอยากได้ของแท้สั่งซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายที่มีบัตรตัวแทนและขายในราคามาตรฐานของบริษัทเท่านั้นคุณได้ของแท้ไปใช้ 100% แน่นอนค่ะเพราะว่านะคะตัวแทนที่ถูกต้องตามกฎของบริษัทเขาขายราคาเต็มแน่นอนแต่ถ้าตัวแทนที่แบบเฮ้ยไปแอบอ้างแล้วมาขายราคาที่ถูกเราไม่ confirm นะว่าคุณจะได้ของจริงหรือของปลอมโอเคนะคะอยากหน้าขาวอยากหน้าใส นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ ไม่แพงคุ้มราคากับที่คุณจ่ายแน่นอนโอเคนะคะ เนี่ยค่ะ อยากได้ผิวแดงแบบนี้ ซื้อของแท้เท่านั้นโอเคนะคะ